มาดูการตำทะเลนะครับ อันนี้วันนี้ตำทะเลใส่พริกแห้งเข้าไปก่อน ปึ๊บ ใส่เผ็ด
ต้องตำเครื่องก่อนค่ะ
นี่วันนี้ตำทะเลนะครับ
ถ้าซื้อในเว็บน่ะ ถ้าซื้อในเว็บจะซื้อไก่หรอก กะ 6 นาทีว่าสิโทรหาคุณลุง บ่เอาดอกว่า อีเอก็บ่อ่าน
โอเค พอแล้ว
มันออกข้างหน้ามึงอะเด็ 316 น่ะ กูยังไปว่า
ครกเล็กก็ต้องคน
โอ้ย มันเสาร์อาทิตย์ เขาไม่มาส่งของ
อีแม่นิสัยไม่ดี เอาจานนี้ไหม
โอเคค่ะ
นี่ เหลาทะเล นี่มันเยิ้มๆ
แม่ยายฝั่งยายสิ บ่ ยายฝั่งยาย ยายสอนบ่